สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ณ ที่นี่ ณ ตรงนี้คือนาตาแบงซิตี้ ตำบลภูวง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เช้าวันนี้บรรยากาศค่อนข้างหนาวเย็นครับ มีฝนตกลงมาปรอยๆ อากาศหนาวเย็น สังเกตดูครับ อันที่มองเห็นเนี่ยไม่ใช่หมอกฮะ เป็นควัน <laughs> เป็นควันไฟพี่น้อง เสาร์มื้อนี้สิพามาเบิ่งงู งูน้อยอายุเดือนกว่า มีท่านฮอดสองเดือนอยู่ อ่า ตกลูกออกมาประมาณเดือนกว่าๆยังไม่ถึงสองเดือน อันผู้หนังจอกออยู่นี่ก็ น้องเอมมี่ อายุ อายุเท่าไหร่แล้วลูก อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเจ็ดปี
อายุเจ็ดปี สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีจ้า เออ เจ็ดปีเนี่ยนะครับ อยู่กับไอ้เจ้าวัว <laughs> อยู่กับวัวน้อย อายุเดือนกว่าๆครับ คือ อ่า ชื่ออะไรนะ ไปแล้วลุกแล้ว อ่า สงสัยจะผิงไฟพอแล้ว <laughs> ลุกมาเงืองมางางแล้วพี่น้อง เออเพิ่นผิงไฟก็แต่เช้า เออ ตอนนี้ก็หกโมงเจ็ดโมง เพิ่นตื่นเช้ามาก็แต่ตีห้า เพิ่นมานั่งผิงไฟอยู่ เออ เพิ่นน่ะมักผิงไฟแท้ๆเพิ่นนี่ งูน้อย <laughs> เราลองจับอะไร โอ้ จับหน่อย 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 ลูกจับหน่อย จับหน่อย จับหน่อย ดูความเชื่องครับ ตัวนี้น้อย จับหน่อย จับหน่อย เอา เอา ดม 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 เอา เลีย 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 เอา <laughs> ตัวนี้หน่อยหนึ่ง หุย ผิงไฟ นะครับ นี่คือบรรยากาศ ด้านหน้าฝั่งถนนโน้นก็จะเป็นภูเขา ภูผากูด ภูผากูดหรือภูผาขาม ภูผาเหลอทั้งภู ภูผาเหลอ ภูผากูดมาหนู ภูผากูดมาทั้งภู ภูพี่เหลอทั้งภู ภูผากูดได้เนาะ เออ ทั้งหลังภูผาขาม อืม นะครับ เช้ามา บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดี นี่เคยเห็นเครื่องงูผิงไฟ ฮะ ก็เห็นนี่ละงูผิงไฟ ที่เรามีเคยเห็นงูผิงไฟเบิ่งเด้อ ขนาดสงสัยเพิ่นสิติดเจอในควันบ่นั่นเลย มันหอมบ่ควันนั่น เอา เอาเล่ เอา เอาหอมดมดมดม โอ้ คนน่ะ เพิ่นว่าเป็นยาสูบซั่นบ่ เอ้า สงสัยเคยสูบยา เอา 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 <laughs> เอา เล่ควันแล้ววันนี้ เอา อืม มันอมไม่ได้นะ ดูดเอา คนน่ะ คนน่ะ ติดเจอ ว้าว แล้วอร่อยจังเลย เออ เล่ลิ้นแลบๆ <laughs> ฮ่า โง่แล้วเป็นหูจักผิงไฟ อืม เอา อายุแค่เดือนกว่าๆตัวบักเหยื่อ อืม เอาการลงไปเล่ลงไป คือมันเป็นก้อนเกลือบ่ อืม มาถ่ายพี่น้องในเบิ่งเดี๋ยวครับมีเขาได้เห็นนะโง่ผิงไฟ <laughs> หากเห็นนี่แหละคนนี้ โอ้แม่ อ่า โอ้ เพศเมีย เอมี่จับดิ ไปจับจับ ค่อยๆจับมันเธอจับอยู่ป่ะ เออ นี่ก็เจ็ดปีคนกะจะได้มันเยอะกว่าได้ป่ะนี่ เอาเอาเอาระวังเหยียบไฟ <laughs> จะได้อีปีนึงมันเยอะกว่าเยอะกว่าเจ้าได้นี่ อ้าวมันยางเข้าไปแล้วมีจักหอนไว้เอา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  มีจักคำหอนนะบ่านี่ โอ้เพิ่นนี่ อย่าย่างลุยไฟแล้วเพิ่นเห็นคนย่างลุยไฟว่าเพิ่นจะลุยนำบ่เอา เอาลองเบิ่งดูรสชาติสิเป็นจั่งใด <laughs> เอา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  ทางพี่ก็เป็นภูเขาคือเดี๋ยวพี่น้องข้างหลัง บ้านเพิ่นกำลังสิสร้าง ทางนี้ก็เป็นเขาครับ นี่ก็เป็นเคาะโง่ ดวงตะวิดวงตะวันดวงตะเงียนกำลังขึ้นครับเจ็ดโมงกว่า ทางพี่ก็เป็น ถนน สาย หนองสูงนิคมคำสร้อย ไปทางซ้ายไปนิคม ไปทางขวาไปอุบลโอ้ไปมุก <laughs> ไปทางขวาไปหนองสูงอืมไปทางซ้ายไปโพที่ ปากทางโป่งแดงถนนเส้นนี้นะ เงินเดี๋ยวพุ่งก็จะเป็นภูเขา นะครับจะเป็นวัด เป็นสำนักสงฆ์ถ้ำทิพย์ เงินไปเทิงครับ วันที่สิบห้าเดินหน้า ก็จะมีการบวงสรวงพญานาค นะครับ สิตรงนี้จะเป็นสะพานน้อยๆยางอ้อมไป โอ้ฝนตกฝนตกฝนตก พุ่นเลยสิขึ้นไปก็สิมีถนนถ้าจะเอารถไปก็จะไปอ้อมทางบ้านบุ่งแน่ แล้วก็จะเข้าไปทางหมู่บ้าน อ้อมไปครับแต่ตรงใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นสะพานเล็กๆกว้างประมาณเมตรหนึ่งยางห้ามห้วยบางอี พี่น้องสิมา การนมัสการพระองค์ พระคุณเจ้าหรือว่าสิมา ไหว้ พญานาคกะ ก็เรียนเชิญนะครับวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกา เดือนหน้านี้อันนี้ก็เดือนตุลาเยอะหมดละ วันที่สิบห้าจะมีการบวงสรวง แล้วก็พี่น้องที่จะมาร่วม ทำบุญ ร่วมมากราบไหว้ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อ มาเบิ่งงูต่อ <laughs> มาเบิ่งงูผิงไฟต่อ อืม น่ะ มีท่านเศร้าอยู่เอา ดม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  ดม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  เพิ่นเพิ่นนี่มักสูดดมเนาะมักอมควันบ่วะนี่ อืม <laughs> เออมันติดใจในรสชาติ ในเลยก็มีรู้จักทีเดียว อ๋อ กินขี้ดินนะบัดนี้ เอาเอาตามที่ชอบที่ชอบฮะ เอมี่ วัวใคร โง่ผู้เลอละ
โง่ใคร
โง่เจ้าบ่ โอ้แพงมันอยู่ แพงมันอยู่บ่
มันมัน
อย่าไปเคอหางมันดีดนะเด้เคยเห็นมันดีดอยู่บ่ เฮาทางข้างนี่ กับเฮาทางหน้าอย่าไปเฮาทางหลังมันละดีดเอามันยังมันดีน ยังมันตกเจอมันดีนดีดตับเอาเลย ถ้าเจอบ่ ถ้าเจอได้ยัง เอมี่อายุเท่าไหร่นะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งอายุเท่าไหร่
อายุ สวัสดีค่ะอายุเจ็ดปี
อยู่ลุงฮะ ชื่ออะไร
ชื่อนางเอมมี่
ชื่อจริง
ชื่อเด็กหญิงดารินนามบุตร
เด็กหญิงเลยนะ
เด็กหญิงดารินนามบุตร
ดาริน ฟ้ามาเด้อ ครับครับฟ้ามา อยู่โรงเรียนเลย
โรงเรียนบ้านนาตะแบง
อ่ะอยู่นี่ยืนนี่ โรงเรียนบ้านนาตะแบง ตำบลพี่เหรอ
ตำบลภูบง
อำเภอ
หนองสูง
จังหวัด
มุกดาหาร
อยู่ปอเลอ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง ครูประจำชั้น ชื่อว่า
บุจริน
อุจจรินเป็นครูผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
สวยไหม
สวย
ฮะ
สวย
<laughs> อ้าวตั้งใจเรียนเด้อเรียนเก่ง โอเคนะขอบคุณมากครับพี่น้องครับแค่นี้ก่อนเด้อ
กูไฟไหม้ตีนเบิร์ด
ฮะเพิ่นสิย่างลุยไฟเนาะ <laughs> เอาแล้วแต่เพิ่นสิมักเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
หน้าไฟไหม้มือไปแล้ว